สวัสดีค่ะ ช่อง Miss Suksiri นะคะ วันนี้เชฟจิเล่จะมา โชว์วิธีการต้ม ล๊อบสเตอร์ นะคะ ต้มยังไงให้เนื้อสดอร่อย แล้วก็เก็บไว้รับประทานได้นานๆนะคะ เป็นวิธีแช่แข็ง ล๊อบสเตอร์ นะคะ เก็บไว้กินนอกฤดูกาลนะคะ ช่วงนี้ ล๊อบสเตอร์ ก็กำลังจะหมดฤดูกาลแล้วนะคะ วันนี้เรามาที่ร้านขายปลานะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของร้านขายปลาแล้วก็อาหารทะเลที่คิวเบกประเทศแคนาดานะคะ วันนี้เราจะมาซื้อ ล๊อบสเตอร์ สดกันนะคะ แล้วก็นำไปต้ม แล้วก็เก็บแช่แข็งไว้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูด้วยกันนะคะ อันนี้คือ ล๊อบสเตอร์ สดๆนะคะที่มาจากทะเลนะคะ เราก็มาซื้อ ไปจำนวนหนึ่งนะคะ
อันนี้คือเชฟจีเล่นะคะกำลัง
สำหรับวิธีการต้มล๊อบสเตอร์ นะคะ แล้วก็เก็บแช่แข็งนะคะ เราก็จะ ตั้งหม้อใส่น้ำนะคะสำหรับต้ม ล๊อบสเตอร์ นะคะ แล้วก็ใส่เกลือทะเลลงไปนะคะ ใช้เกลือทะเลนะคะ อันนี้คือเกลือทะเลค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็จะนำ ล๊อบสเตอร์ สดนั้นนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ จับเวลาเป็นเวลา 1 นาทีนะคะ แล้วก็นำขึ้นไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ สำหรับขั้นตอนการต้มไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะ ต้ม ล๊อบสเตอร์ นะคะ ในน้ำเดือด โดยใส่เกลือทะเลลงไปนะคะ เป็นเวลา 1 นาที แล้วก็นำมาน็อก ในน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นจัดนะคะ เป็นน้ำแข็งนะคะ ที่เชฟจิเล่ถือกระติกไปที่ร้านนั้นนะคะ เราก็จะ นำมาใส่ถังแบบนี้นะคะ พอต้ม ล๊อบสเตอร์ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะเอาตัว ล๊อบสเตอร์ นี้นะคะ ลงไปแช่นะคะ เพื่อที่จะหยุดการสุกนะคะ ก็คือเป็นการน็อกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเรายังจะไม่ต้มให้สุกเต็มที่นะคะ เราเหมือนการลวกนะคะ ลวกแค่ 1 นาทีค่ะ
อันนี้คือ
พอน็อกในน้ำเย็นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะนำตัวกุ้ง ล๊อบสเตอร์ นี่นะคะ ไปซีลในถุงพลาสติกนะคะ ทำให้เป็นสูญญากาศนะคะ แล้วเราก็จะนำไปแช่แข็งนะคะ เราก็จะซีลตัว lobster นะคะ เป็น 1 ตัวต่อ 1 ถุงนะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำไปแช่แข็งนะคะ เก็บได้นานตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ แล้วพอจะรับประทานนะคะ เราก็จะมาแกะตัว lobster ออกนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งนะคะ ใช้วิธีการนึ่งนะคะ เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ ไว้เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะนำมา นึ่งให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้เราก็จะซีลใส่ถุงสูญญากาศแบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำไปแช่แข็งนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆอ่านขั้นตอนวิธีทำอีกทีได้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการเก็บ lobster ไว้รับประทานนอกฤดูกาลนะคะ เป็นวิธีการต้มแล้วก็เป็นวิธีการนำไปแช่แข็งนะคะสำหรับเนื้อของ lobster ที่ได้นะคะ ก็จะ สดใหม่นะคะ เหมือน ต้มใหม่สดๆเลยนะคะ
I'm gonna put the tape.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็นำเข้า ช่องแช่แข็งนะคะ ไว้เวลาจะรับประทานเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาออกมาปรุงนะคะ แต่ถ้าจะรับประทานเลยอันนี้ก็คือต้มเป็นเวลา 15 นาทีนะคะ ก็จะสุกพร้อมรับประทานค่ะ ส่วนขั้นตอนนี้นะคะเป็นวิธี แกะ lobster ตามสไตล์ของเชฟจิเล่นะคะ เดี๋ยวเราจะชมวิธีการแกะ lobster ของเชฟจิเล่ไปด้วยกันจนจบเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม Miss Suksiri แล้วก็เชฟจิเล่ค่ะ ได้แล้วนะคะ 1 ขา
See.
เราต้องมาทุบข้างนอกนะคะ เพราะว่าโต๊ะอาหารเราไม่เหมาะกับการทุบ ล๊อบสเตอร์ นะคะ โอ้ว้าว ขอให้มีความสุขนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ